บทเพลงนี้เป็นหนึ่งในบทเพลงที่เกิดขึ้นระหว่างการเดินทางนะครับ อยู่ท่ามกลางป่าของพวกเราอยู่ท่ามกลางภูเขาลูกหนึ่ง ผมมองเห็นดอกไม้ดอกหนึ่งที่มันอยู่ กลางป่าแล้วมันรู้สึกว่า มันอยู่ตรงไหนมันก็คือดอกไม้อะ มันจะอยู่ในภูเขาลึกมันจะอยู่ ข้างถนนมันจะอยู่ในถังขยะจะถูกคนเหยียบย่ำสักกี่ครั้งมันก็คือดอกไม้ ดอกไม้ หลายๆดอกที่มันเติบโตตามวันเวลาของมันอยู่ดีๆงดงามส่งกลิ่นหอมของมันอยู่ดีๆแต่ไม่รู้ว่าวันแล้ววันเล่านะครับที่สายลมนำพามาจะแมลงตัวใดตัวหนึ่งหรือพายุฝน มาพรากสิ่งเหล่านี้ไป เปรียบกับผู้คนนะครับ เรามีความสุขมีชีวิตชีวาอยู่ในพื้นที่ตามช่วงวัยของเราดีๆแต่ไม่รู้ว่าสายลมนำพามาซึ่งผู้คนหรือว่าเรื่องราวหาเหวอะไรมาบ้าง ทำให้หลายๆคนจากที่ชอบเข้าสังคมจากที่มีเพื่อนฝูงเยอะแยะจากที่ พบปะผู้คนตอนนี้เริ่มที่จะเก็บตัวอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเงียบๆเป็นคนที่ไม่ค่อยอินกับอะไรบนโลกใบนี้นะครับบทเพลงนี้ผมขอมอบให้ทุกท่านนะครับ ดอกไม้ที่ไร้กลิ่นนะครับแด่มนุษย์ผู้ที่กำลังไร้สิ้นซึ่งความรู้สึกทุกท่านครับ แต่ไม่ว่าดอกไม้นะครับที่มันเคยส่งกลิ่นหอมมันจะไร้ซึ่งกลิ่นมันจะไร้ซึ่งความงดงาม มันก็ยังปรารถนาที่จะมีชีวิตอยู่เพื่อรอวันพรุ่งนี้ เพื่อที่จะรอแสงแดดเพื่อที่จะรอละอองฝนมาทำให้มันมีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งเราผู้ที่เจ็บปวดกับเรื่องราวมามากมาย ต่อให้เราจะไม่อินอะไรกับในชีวิตก็ตามผมเชื่อเหลือเกินว่าเราก็ยังกำลังรอใครสักคนผู้ที่เขาเข้ามาโอบกอดเราด้วยความหวังดีอีกครั้งอยู่นะครับ เราเพียงเดินทาง ผ่านเส้นเวลา ผ่านพบมาเพื่อจากไป เป็นเพียงวัตถุ บนพื้นดินใหญ่ที่รอสลายไปตามเวลา บางทีบางครั้ง มีเรื่องราวหนึ่งที่เกิดขึ้นตรงกลางใจฉัน มีความสุขใจ แต่แล้วไม่นานและสุดท้ายก็ค่อยจมลง เราเพียงเดินทาง เพื่อพบและจากได้อย่างมากทำได้แค่จดจำบางคนเวียนมา เพื่อสอนบางอย่างแต่ไม่ได้สอนถึงการรับมือ ว่าถ้าวันหนึ่ง ไม่พบกันอีกและชีวิตจะเป็นอย่างไร ถ้ามีวันหนึ่ง เราสองต้องไกลต้องทำสิ่งไหนก็ไม่ได้บอกฉัน จน ฉัน เข้าใจเอง จน ฉัน เริ่มเรียนรู้เอง ฉันเลยทบทวน ฉันเพียงคนหนึ่งอย่าให้ฉันฝืนมากมายกว่าใคร ใจมีดวงเดียว เหมือนคนทั่วไปคงจะไม่ไหวถ้าให้แบกรับ ที่ฉันเจอมา หมดทุกอย่างทั้งดีและร้ายในช่วงชีวิต เวลาที่เหลือ คงมืดสนิทคงไม่อยากคิดจะทำสิ่งใด ฉันเลยปล่อยวางใครเข้าใครออกก็ปล่อยให้เขานั้นได้เลือกเอง ที่เป็นแบบนี้เพราะฉันเคยเจ็บฉันเลยต้องเซฟความรู้สึกฉัน ไม่ได้นิ่งเฉย กับหลายๆอย่างแค่เพียงบางครั้งไม่รู้สึกอิน เป็นดังดอกไม้ ที่ไร้ซึ่งกลิ่นแต่ยังคงเฝ้ารอการเติบโต ไม่มีหัวใจก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่ อยากเจอความรักดีๆอีกครั้งนะครับ นี่คือคำพูดของบุคคลมากมายผู้ที่บอกกับผมว่าจริงๆแล้วพวกเขาไม่ได้กลัวการที่ต้องพบปะผู้คน ไม่ได้กลัวการที่ต้องเสียใจร้องไห้ไม่ได้กลัวการที่ต้องเริ่มต้นรักใครอีกสักครั้งหนึ่งไม่ได้กลัวการที่ต้องถูกทิ้ง ไม่ได้กลัวเลยกับการที่ต้องร้องไห้ฟูมฟายกับใครอีกสักครั้งหนึ่งแต่เขาขีดเส้นใต้เอาไว้ อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าถ้าจะร้องไห้อีกครั้งหนึ่งขอเก็บน้ำตาเอาไว้ร้องไห้แก่บุคคลผู้ที่ควรจะร้องไห้เพียงแค่นั้นดีกว่านะ
ก้มด่วนจี
นี่ก็เลยเป็นเหตุผลให้ใครหลายๆคนมีชีวิตอยู่ต่อไปโดยที่อาจจะไม่ได้อินกับผู้คนไม่ได้อินกับสถานที่สิ่งของอะไรมากมายแต่เราดำรงชีวิตเพื่อคนที่เขารักเราจริงๆนะครับ บทเพลงนี้ผมจริงๆแล้วอยากจะเขียนเพื่อที่ให้มันปล่อยวาง แต่มันไม่สมบูรณ์เลยนะครับ มันไม่สมบูรณ์เลยตราบใดที่ผมลืมความรู้สึกต่อจากนี้ไป เพราะผมมาคิดดูดีๆก่อนที่จะปล่อยเพลงนี้เราเขียนเพิ่มเข้าไปมันไม่มีมนุษย์คนใดเลยนะครับที่จะปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ได้ ไม่มีใครที่จะลบใครออกจากหัวใจหรือความทรงจำได้เลย เราเที่ยวบอกผู้คนว่าเราลืมคนนั้นได้สถานที่นั้นได้นะยิ่งเราบอกว่าลืมเราก็ยิ่งจำนะครับ โอเคงั้นไม่เป็นไร ถ้าจะคิดถึงก็คิดถึงเลยนะครับ ถ้าจะคิดถึงก็คิดถึงเลยแต่ขอให้เป็นแค่ความคิดถึงพอที่บางที่เราเดินมาไกลแสนไกลมากแล้วครับคนบางคนจากเราไปนานแสนนานแล้วครับ เขาล้วนแล้วแต่มีชีวิตใหม่ไม่ต่างกับเราเลย ขอให้ดอกไม้ผู้ที่กำลังไร้กลิ่นทุกดอกนะครับจงสดใสในวันนี้นะครับ ไม่ได้ผิดไหลทำบางช่วงเวลาเราจะคิดถึงที่เคยผ่านพ้น จะเป็นผู้คน สถานบางแห่งหรืออาจจะแม้เรื่องราวเรื่องหนึ่ง แต่ให้ความคิดถึงมันคงไว้ที่เดิมส่วนเราทั้งหลายต้องเดินต่อไป ตามทางเวลา ตามหนทางใหม่นี่คือสุดท้ายของโลกใบนี้ มันไม่ได้ผิดไหนทำบางช่วงเวลาคุณจะคิดถึงที่คุณผ่านพ้น มันอาจจะเป็นผู้คนอาจเป็นสถานบางแห่งหรืออาจจะแค่เรื่องราวเรื่องหนึ่ง แต่ให้ความคิดถึงมันคงไว้ที่เดิมส่วนคุณทั้งหลายก็ต้องเดินต่อไป ตามทางเวลา ตามหนทางใหม่นี่คือสุดท้ายของช่วงชีวิต ขอบคุณครับดอกไม้ที่ไร้กลิ่นครับ